ครับผมต้องขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง 50,000 กว่าท่านนะครับในไลฟ์นี้นะครับแล้วก็ไลฟ์นี้ก็เป็นการทำคลิปวิดีโอนะครับโดยใช้โปรแกรมนะครับนำเสนอวิดีโอ PowerPoint นะครับที่จะพบกับ FC และให้ชมคุณค่าและมูลค่าของงานพระเครื่องอย่างเต็มรูปแบบนะครับและเหรียญที่ผมได้อัญเชิญมานี้เป็นเหรียญสำคัญนะครับขององค์บูรพาจารย์เรียกว่าเป็นบรมครูของประเทศไทยของเรานะครับ รูปที่มีผู้นับถือศรัทธาท่านอย่างกว้างขวางมากๆนะครับ โดยเฉพาะลูกศิษย์ของท่านก็เป็นลูกศิษย์ที่มีฐานะนะครับสูงนะครับอยู่ในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับในสมัยก่อน นั่นคือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งแน่นอนเป็นองค์เกจิรูปใดไปไม่ได้นะครับ นอกจากหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือหลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่านั่นเองนะครับเหรียญที่ผมนำมาเสนอ FC ในวันนี้นะครับให้ FC ได้รับชมคุณค่ามูลค่าและบารมีนะครับของท่านและกรมหลวงชุมพรหรือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นก็คือเหรียญเสมานั่งพานนะครับหรือเหรียญนั่งพานนะครับ มหาเศรษฐีเสวยสุขนะครับหลวงปู่ศุขกรมหลวงชุมพรนะครับ ซึ่งจัดสร้างที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมเช่ามากับมือจริงๆนะครับ ในปีพุทธศักราช 2557 ที่จัดสร้าง และมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกณวัดทรงเสวยนะครับ โดยเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลำดับหมายเลข 1122 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้อยู่ในกล่องนะครับเหรียญนี้อยู่ในกล่องมีกล่องบรรจุเป็นตลับแบบนี้ มีตัวหนังสือสีทองนะครับจะเรียกข้อความหลวงปู่ศุขนั่งพานกรมหลวงชุมพรนะครับ รุ่นมหาเศรษฐีเสวยสุข 57 นะครับ วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทและตรงข้างกล่องมีลายกนกนะทั้ง 4 ด้านนะครับ แล้วเหรียญมีความเข้มขลังนะครับ มีสีดำนะครับทองแดงลมดำสวยชัดมากๆนะครับ และมีลายกนกซ้อนกันขึ้นไปเป็นรูปทรงเสมาเป็นเหรียญทรงเสมา มีพญานาคสององค์ หันเศียรออกไปคนละด้านนะครับ เพื่ออารักขาองค์หลวงปู่ศุขวัดมะขามเฒ่านะครับ และด้านข้างล่างๆพานจะมี <coughs> ลักษณะนะครับของสัตว์มงคลอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับลักษณะของสัตว์มงคลอยู่นะครับ ซึ่งถือว่ามีความเข้มขลังในรายละเอียดนะครับมากๆนะครับ ในลายนี้ดูเหมือนจะเป็นม้านะครับ เป็นม้า ทั้งสองตัวนะครับ ซึ่งม้านี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ ซึ่งท่านเป็นสมเด็จนะครับซึ่งท่านเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7รัชกาลที่5นะครับนั่นเองเป็นผู้ที่มีพระปรีชาสามารถและมีความเชี่ยวชาญในด้านการทหารเรือนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ไปรับชมรับฟังประวัติของหลวงปู่ศุขสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นสรุปย่อนะครับสำหรับนะครับพระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุขเกสโรนะครับ ท่านเกิดพุทธศักราช 2390 นะครับ ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 นะครับ ในวัยหนุ่มท่านเคยได้แต่งงานกับหญิงสาวจะมีบุตรด้วยกัน1คนนะครับอันนี้เป็นรูปของท่านนะครับ เป็นในสมัยนะครับที่บันทึกภาพในสมัยก่อน ซึ่งถือว่ามีความเข้มขลังมากๆท่านเป็นเกจิผู้มีความขมังวิชามากๆนะครับ ต่อมาเมื่ออายุได้ 22 ปีนะครับ ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบท เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา ณ พัทธสีมาวัดโพทองล่างนะครับ จังหวัดนนทบุรี โดยมีพระอธิการเชยจันทศิรินะครับ เจ้าวาดเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ และท่านก็ยังจำพรรษาอยู่ที่นี่ หลวงปู่ศุขท่านได้ปฏิบัติอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่เคร่งครัดในด้านวิปัสสนานะครับ จึงได้ศึกษาพระธรรมวินัยและเรียนวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนเวทมนต์คาถาต่างๆนะครับ ต่อมาท่านได้กราบลาพระอุปัชฌาย์คือพระอาจารย์เชยจันทศิรินะครับ ท่านได้กราบลาแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสามงามปทุมวันนะครับ กรุงเทพ เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมเพิ่มเติมนะครับ และย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารนะครับ บางลำพูนะครับ ซึ่งแสดงว่าท่านค่อนข้างที่จะธุดงค์นะครับหรือเดินทางศึกษาเล่าเรียนต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นหลักนะครับ ณ ที่นี้ท่านได้พบกับหลวงพ่อเงินพุทธโชตินะครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชติที่บางลำพูนะครับ ที่วัดชนะสงคราม และที่นี้หลังท่านได้พบกับหลวงพ่อเงินซึ่งหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับ ล่าสุดก็คือท่านจำพรรษาที่วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะครับ ที่โพธิ์ทะเล ท่านได้ศึกษาวิชาต่างๆนะครับ ที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารกับหลวงพ่อเงินนะครับ ร่วมกันนะครับ ทั้งหลวงพ่อเงินและหลวงปู่ศุขก็มีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษนะครับ เวลาต่อมาพ.ศ. 2435 ท่านได้ธุดงค์เข้าเขตชัยนาทนะครับ ภาคกลางเหมือนเดิมนะครับ แต่เลยออกจากเขตปริมณฑลแล้ว และมาจำพรรษาอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าหรือวัดมะขามเฒ่าซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านนะครับ ท่านได้บูรณะซ่อมแซมเสนาสนะที่ทรุดโทรมนะครับ ที่ทรุดโทรมขึ้นมาใหม่นะครับ ท่านได้บูรณะขึ้นมาใหม่ ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสศรัทธานะครับ ในวัดปฏิบัติและพระเวทวิทยาคมของท่าน และท่านสำคัญคือท่านโฟกัสตอนนี้คือท่านได้ศิษย์เอกคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ยนะครับ โดยท่านได้ถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้พระองค์จนหมด รวมทั้งมีตำนานเกี่ยวกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ได้นำผ้าเจียดจากหลวงปู่ศุขไปแจกให้แก่ทหารเรือ เพื่อทำการทดลองอาคม โดยมียังหาญทะเลนะครับ ซึ่งเป็นทหารคนสำคัญ เป็นผู้รับอาสาทดลองนะครับ อันนี้ก็คือพระรูปของพระฉายาลักษณ์นะครับ พระฉายาลักษณ์เป็นรูปถ่ายจริงของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระราชโอรสในหลวงรัชกาลที่ 5 นะครับ ต่อมานะครับ หลวงปู่ศุขท่านได้ดำรงขันอยู่มาเรื่อยๆ และมีวัตรปฏิบัติที่เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นยิ่งกว่าสุปฏิปันโนนะครับ เป็นที่นับถือเลื่อมใสศรัทธาของผู้คนเป็นจำนวนมาก ทั้งในเขตพื้นที่ชัยนาทเองและก็ทั่วไปนะครับ เป็นที่รู้ประจักษ์ทั้งวิทยาคมอันแก่กล้าของท่านนะครับ ต่อมาท่านก็ได้มรณภาพเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2466 ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นะครับ สิริรวมอายุได้ 76 ปี พรรษา 54 นะครับ อันนี้เป็นรูปของท่านตอนถือไม้เท้า อันนี้เป็นรูปสรีระสังขารของท่านในวันที่ท่านละสังขาร และเหรียญที่ผมนำเสนอนะครับ FC ในวันนี้เป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังมากพอสมควรนะครับ เป็นเหรียญขององค์บูรพาจารย์นะครับ ที่เป็นที่นับถือศรัทธาของผู้คนอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญเสมานั่งพานมหาเศรษฐีเสวยสุขหลวงปู่ศุขกรมหลวงชุมพร วัดทรงเสวยชัยนาทปี 2517 นะครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษก ณ วัดทรงเสวยนะเป็นทองแดงหมายเลข 1122 นะครับ มีลายมือชื่อของกรมหลวงชุมพรเขตด้านบนนะครับ มีเลขลำดับ และก็มีจารึกของวัดนะครับ มีรายละเอียดเข้มขลังมากๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับ ผมจะทำงานพระเครื่องช่องเราให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ